ในหัวข้อถัดมาซึ่งเป็นหัวข้อที่สี่ในตอนที่สองของหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหัวข้ออ่านเพื่อพัฒนาตนนะครับในบทนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านเพื่อพัฒนาตนในด้านความรู้อารมณ์และคุณธรรมอันจะเป็นพื้นฐานสำหรับนักเรียนต่อไปนะครับ อ่านอะไรและอ่านอย่างไรเพื่อพัฒนาตนในด้านความรู้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตประจำวันนะครับเราอ่านได้จากหนังสือพิมพ์รายวันรายสัปดาห์นะครับซึ่งจะรายงานข่าวหลายๆด้านเช่นด้านการเมืองการต่างประเทศเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีนะครับ ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยนะครับความรู้ในด้านต่างๆเช่นด้านสุขภาพอนามัยเราก็อาจหาอ่านได้จากวารสารนิตยสารหนังสือพิมพ์หรือหนังสือเล่มต่างๆนะครับ ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับในปัจจุบันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเป็นที่วิตกห่วงใยของบุคคลทั่วไปนะครับมีผู้นำเสนอความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยไว้เป็นจำนวนมากนะครับสามารถอ่านได้จากหนังสือนิตยสารวารสารหนังสือพิมพ์และสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวอย่างการอ่านนั้นนะครับนักเรียนสามารถดูได้จากในหนังสือเรียนนะครับ ประเด็นถัดมานะครับอ่านอะไรและอ่านอย่างไรเพื่อพัฒนาตนในด้านอารมณ์นะครับการพัฒนาตนในด้านอารมณ์หมายถึงการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงความรู้สึกจากความหยาบกระด้างให้ประณีตสุขุมขึ้นนะครับให้สามารถควบคุมอารมณ์รุนแรงได้และมีความรู้สึกไวต่อสิ่งมากระทบทั้งในด้านที่พึงพอใจและไม่พึงพอใจนะครับการอ่านเพื่อพัฒนาตนในด้านอารมณ์เกิดจากการรับสารหลายชนิดนะครับบางทีเราก็ไม่ได้รู้ตัวว่าสารที่เรากำลังรับอยู่นั้นเป็นสารที่ให้ประโยชน์ในด้านพัฒนาอารมณ์ เมื่อเราต้องการผ่อนคลายความเคร่งเครียดจากกิจการงานประจำวันเรามักจะเลือกอ่านหนังสือที่ให้ความเพลิดเพลินเช่นนวนิยายเรื่องสั้นนิทานคำกลอนบทกวีต่างๆหนังสือประเภทนี้นักเรียนเคยอ่านมาบ้างแล้วนะครับทั้งที่เป็นการอ่านตามรสนิยมของนักเรียนและตามที่โรงเรียนกำหนดให้อ่านนะครับ ประเด็นถัดมานะครับอ่านอะไรและอ่านอย่างไรเพื่อให้พัฒนาตนในด้านคุณธรรมนะครับคุณธรรมเป็นเครื่องกำกับจิตใจของมนุษย์ให้ประพฤติปฏิบัติในด้านดีงามนะครับทำให้มนุษย์แตกต่างกับสัตว์ทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้เป็นชุมชนใหญ่ มนุษยชาติจะเจริญขึ้นมาเป็นอารยชนไม่ได้เลยถ้าปราศจากคุณธรรมนะครับ การอ่านเพื่อพัฒนาตนนะครับในประเภทถัดมาก็คือ อ่านอะไรและอ่านอย่างไรเพื่อพัฒนาตนในด้านคุณธรรมนะครับ คุณธรรมเป็นเครื่องกำกับจิตใจของมนุษย์ให้ประพฤติปฏิบัติในด้านดีงามนะครับทำให้มนุษย์แตกต่างกับสัตว์นะครับทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้เป็นชุมชนใหญ่มนุษยชาติจะเจริญขึ้นมาเป็นอารยชนไม่ได้เลยนะครับถ้าปราศจากคุณธรรม คุณธรรมประกอบด้วยความรู้ความคิดและอารมณ์ อันช่วยขัดเกลาจิตใจให้ประณีตยิ่งขึ้นทำให้เกิดวิจารณญาณหรือสติปัญญา มีดุลพินิจตัดสินได้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับงานเขียนที่ช่วยพัฒนาด้านคุณธรรมให้แก่ผู้อ่านมีอยู่มากเช่นงานเขียนเกี่ยวกับธรรมะศิลปะคตินิยมสุภาษิตเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างการอ่านเพื่อพัฒนาตนในแต่ละประเภทนั้นนะครับนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนนะครับ โอเคครับอันนี้จบบทที่สี่